สวัสดีค่ะทุกๆท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะคะ น่ารักมากๆเลย อย่าลืมกดการแจ้งเตือนเอาไว้ทุกครั้งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด เอาล่ะ วันนี้เราจะพูดกันถึงนะคะ เรื่องของไพ่ยิปซีค่ะ ไพ่ยิปซีและแรงสั่นสะเทือนมันเป็นของคู่กันมากๆค่ะ และนี่คือกลไกของการทำงานของไพ่ยิปซี ไพ่ยิปซีนั้นทำงานด้วยแรงสั่นสะเทือนนะคะ ต้องบอกว่าในหลักจิตวิทยา เราถูกจิตใต้สำนึกนั้นควบคุมทั้งตัวและหัวใจมากกว่าจิตสำนึกของเราค่ะ ดังนั้นผู้ที่มารับคำทำนาย เมื่อเลือกไพ่ด้วยตัวเองแล้วนะคะ คลื่นความถี่และแรงสั่นสะเทือนหรือ vibration มันจะเชื่อมโยงและส่งผ่านกันโดยการแปลความหมายของไพ่ และการแปลความหมายของไพ่นั้นมันจะมีความแม่นยำก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่มารับคำทำนายนะคะ จะส่งแรงสั่นสะเทือน หรือการเชื่อมต่อกับไพ่ในการที่คุณเท่านั้นที่ต้องเลือกเองเท่านั้นได้มากหรือน้อยในการเลือกไพ่ และผู้ทำนายก็จะทำการแปลสารของไพ่และเชื่อมโยงกับคุณในเรื่องนั้นๆนะคะ ดังนั้นจุดประสงค์ของการดูไพ่ยิปซีเนี่ยมันคือการช่วยรักษา healing เยียวยาจิตใจ โดยเน้นไปในเชิง positive thinking นะคะ positive เท่านั้นค่ะ เพิ่มพลังบวกให้กับชีวิต โดยกลไกการทำงานเนี่ยจะผ่านแรงสั่นสะเทือนของจิตใต้สำนึก จากตัวจากตัวของผู้ที่รับคำทำนาย สู่ผู้ที่มาทำนายให้คุณก็คืออีฉันเนี่ยนะคะ นั่นแหละค่ะ ถึงจะสามารถตอบโจทย์คุณได้ ถ้าเราจะแก้ปัญหาเราก็ต้องแก้ให้ถูกจุดใช่ไหมคะ ดิฉันเชื่อเหลือเกิน เปิ้ลเชื่อมากเลยนะคะ ว่าทุกๆคนไปดูดวง แล้วมักจะถูกทำนายทายทัก แล้วมักจะรู้สึกกดดัน แล้วมักจะจิตตก แล้วก็มีความรู้สึกว่า ฉันมาทำอะไรที่นี่ หากคุณเคยหมดเงิน หลักสี่ห้าหมื่นหรือเป็นแสนในการดูดวงเหมือนกับเปิ้ลคุณจะเข้าใจ เราออกมาสร้างตัวตนตรงนี้ และตรงนี้ก็คือสิ่งที่เปิ้ลชอบ จากการงมงายสู่การค้นหาความจริง และการตอบโจทย์ของคำถาม โดยการใช้ไพ่ยิปซีเป็นสื่อกลาง เราไม่ได้มุ่งเน้นว่าการทำนายทายทักของไพ่ยิปซี โอ้โห มหัศจรรย์จริงๆ ต้องทำบุญ ทำบุญ ทำบุญ โอ้ บูชา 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 สำหรับช่องนี้ไม่ใช่ มันคือการปรึกษาหารือซึ่งกันและกันและแก้ไขปัญหาให้ถูกจุด ชีวิตมันจะได้เดินต่อไปได้ เอาล่ะ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังอย่าลืมกดติดตามและกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีปีใหม่สวัสดีค่ะ